สวัสดีเจ้า เปื้อนๆ ครีเอเตอร์ตังหลายเนาะเจ้า วันนี้ก็อันไปหากิ๋นก๋างคืนเนาะเจ้า ไปส่องอันจิกุ่งนะเจ้า จิกุ่ง จิ้งหรีดเนาะเจ้า จิ้งหรีด ตี้บ้านฮ้องจิกุ่งนะเจ้า นี่นะเจ้า เสียงมันดังขนาดแหละ อยู่หลังบ้านนะเจ้า เป๋นนั่นสวนลำไย หลังบ้านจะเป๋นสวนลำไยเนาะเจ้า เอาไฟฉายส่องเอาเจ้า อันมันจะออกจากรูมาเนาะเจ้า ไฟฉายส่องก็ถ้าได้แล้วก็เอาอันนั้นนะเจ้า เอาเสียมเนาะ ตั้งลงนะเจ้า ปิดรูมันเนาะเจ้า มันก็เข้าปิ๊กเข้ารูเก่ามันบ่ได้นะเจ้า หาทำง่ายๆ เนาะเจ้า บ่ต้องไปขุดนะเจ้า ไปขุดมันก็เหนื่อยนะเจ้า ไปขุดมันก็เหนื่อยเนาะ หาแบบนี้มันง่ายดีเจ้า ก็ได้หลายอยู่เน่อเจ้า ทำเป๋นกับข้าวเนาะเจ้า จะเอาต๋ำก็ได้ ต๋ำใส่น้ำพริกก็ได้เจ้า เอาทอดก็ได้ นี่นะเจ้า จิกุ่ง จิกุ่งนะเจ้า อยู่ลึกเน่อเจ้า เวลาขุดมันจะอยู่ลึกขนาดนะเจ้า นี่นะเจ้า ได้ปอกิ๋นเนาะเจ้า ได้กบแหม